ฝั่งฝั่งนี้มาขับมาผมนะ
พี่มาช่วยเกอร์อยู่ไหน
สามตัวนะ
เพื่อนไม่เดียวยังวะ
อยู่ไหนเกอร์
เมื่อกี้ไปหน้าพี่พี่เอง
ลงถนนพี่
พี่มาอีกคันหนึ่งเอามาดิ
สองตัวนะไม่จอดปะ
ไม่จอดไปต่อ โอ้โหไม่น็อก
ยางมันพังแล้ว
พี่ยางแตก
น็อกน็อก
เอาเนาะ
มีกี่ตัวตรงเนี้ยหน้าพี่อ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวแล้วตอนแรกมันมีขับไปสองตัวแต่ไหนไม่รู้ละ
ไอ้แก่นั่นเคย
ไอ้สองตัวรถพังอยู่ทางขวาเนี้ย เอาปะ
เอาดิเอาเลยพี่
พี่กายมีตัวหลุดไปซ้ายตัวหนึ่งนะระวังนะ
มันมันจอดอยู่บ้านอ่ะมันล่าสุดอยู่บ้านสองชั้น
บนเข่าตัวหนึ่ง ซ้าย หน้ากู
เอาดิ ใส่เข่าก่อนดิ
ไปดิไปดิ ขับออก
เอ้าเหี้ยกูทิ้งทำไม ยังเหลือรถอีกเหรอวะ
หน้าแตก
มันมีอีกข้างหลังมีอีกทางขวาคุณตี้มันอ่ะ
ที่เดียวกันที่เดียวกัน
ยิงดิยิงดิขวาหน้าหน้าพี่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 มองมาได้ปะ
ขึ้นเนินมาแล้วมันเนินแล้วมันเนินมันเนินแล้ว เรามอง
มันเดิน
ไอ้แก่นั่น
มันเนินอะ
ยิงพี่อยู่มันเดินยิงพี่อยู่ก็
เคย
ผมมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปชนบ้านให้เอาไปชนบ้านให้
อยู่หน้าเนินเลยก็เดินเลยเดินเลย
หมดแล้วพี่
เน็ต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 
ได้ได้ได้
โอ้ไม่ตั้งใจนะ
อะไรเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยนะผมมีรถมูฟกำลังมูฟกลางทุ่งจะไปบ้านปูนแตก ไปแล้วหนึ่งคัน
เข้ายังเข้าปูนแตกวะ
เอาเลยเอาเลย กำลังเข้าพร้อมพี่อ่ะพร้อมพร้อมไปวะเบอร์สามอ่ะ
ไปแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยมีคันมีคันหน้าพี่
ขวามือผมไปคันนึง เคไม
เอาแตก
อยู่หลุมนี้นะ
กลุ่มไหน
ลองถนน
ไหนวะพี่ เอาต่อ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 
หัวแตกเฮ้ยหัวตัวเอ้าไม่มาให้กูนัดเดียวเลยกูให้หัวตัวมัน ขอโทษละกันพี่ชาย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่นั่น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 ตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไอ้พี่ เลยมา
กี่
มาฟ้า
คว้าเลยมาคว้าเลย
ตัว
ตัวเดียว
มันมองมันตัวเดียว
เอ้ยมาตามพี่สัก
น่าจะสองตัวนะ
ไม่ให้กูเลย
คนได้ปะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คิดว่าน่าจะสองตัวนะ เพราะว่าตัวนั้นมันไม่น่ายิงผมได้อะ
ผมมาชิดแล้วนะ
เออพี่เล่นจากข้าง ไม่เห็นวะ ไหนวะ
โตอยู่ไหนวะ
ออก
มีบัก
ไป
ไปยังวะ
กี้อ่ะ
แล้วปะ
ออกไปแล้วป่ะ
รถมันอ่ะ ไม่แน่ใจ
ไปแล้ว
เคลียร์ดิ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว เมื่อกี้เห็นบักกี้ขับทางซ้ายโกดังอ่ะ
เข้ากระดังเหรอเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่ตีนี้มามานี่ต่อมานี่ต่อกำลังวนเข้า กำลังวนซ้ายบน
เฮ้ยเขาตั้งใจเล่นนั่นน่ะเขาวนอย่างเงี้ยนะ
เอาไอ้เหี้ยมึงให้ทำไงอ่ะมึงให้กูนั่งแอบไงเกมยิงอ่ะ
เอ้ยบนเข่ามีป่ะน่ะ
เฮ้ยหน้าผมมีว่ะเอาตรงนี้ปะ
เอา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 
กูมาเนี่ย
ตรงนี้เนี่ย
ใกล้สุดอ่ะ
มาสองชั้นมีนะสองชั้นมี
เอา
ชั้นสองห้องซ้ายคุณเอก
เราเล็งอยู่มองไม่เห็นว่ะเฮีย แล้วจะล็อกหลังกำแพงหลังกำแพง
น็อกน็อกน็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแน่นอน เฮ้ยไม่น็อก เวอร์
มีตัวใกล้มีตัวใกล้พี่บ้านยาวซ้าย ใครไปแล้ววะน่ะ
กู เก็บตัวนึงอ่ะเจ็บมาก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งครับ
ตรงไหนวะใกล้หน้ากำแพงพี่ชาย
น็อกหนึ่งน็อกอีกหนึ่ง
ไม่ไม่มีนะมีไม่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 
เหลือแล้วหนึ่งก็
เอาอย่างไรอย่างไร
บ้านยาวตัวเดียวบ้านยาวตัวเดียว
Let's go let's go
ยิงยานะเล่นเลย
โอเคมามามาเฮ้ยดันจากข้างในดันจากข้างใน
go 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 go
ท่าไหนวะพี่
โอ้โห โคตรแรงอ่ะ
Yeah chill out I'm like you
ไอ้เชี่ย เลิกเล่น ยู เอ็ม พี เหอะเชื่อมึงกูว่าเวกเตอร์เนี่ย
เวกเตอร์แต่มันต้องใกล้จริงๆพี่
เอาก็ใกล้ปะล่ะเนี่ยมันใกล้พอปะล่ะน้อง
บ้านคนบ้าน นั่นแหละ ยิงไกลก็ได้นะ
ยิงไกลไม่ได้จะเอายิงทำไมล่ะ เฮ้ยมีคน airdrop ไอ้เหี้ยตัวเดียว
เดี๋ยวว่า airdrop airdrop อยู่ไหน
ค่า
ทิมได้นะตัวเดียว
มาแล้ว
ล่ำนะผมล่ำมานะผมล่ำมานะ
ทิมเลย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  สวยข้างบนเขายิงพี่แต่ยิงไม่โดน
น็อกน็อก
เราเราภูเขาเอ้ยขึ้นรถมันดิ ไปละซ้ายมีตัวหนึ่งอ่ะสวนดิสวนดิสวนดิ
แต่ละกูสวนน่ะ
เฮ้ยผู้ใดยิงคอย
บ้านมันลาพี่ไปปะน่ะ
ว่านี้มีนะไม่ไม่พี่ซ้ำไปแล้ว
พี่จะสายไม่น็อกเหรอวะ
ขาดไม่เดียว ไอ้แค่ขาดไม่เดียว
โอ้โหเฮียแม่งแม่งลงมาพอดีว่ะเฮีย
บนหัวผม
อยู่อยู่บ้านนี่ปะ
ไม่อยู่เกอร์บนหัวไปเอาบ้านก็
ซ้ายอ่ะ
มันบ้านสองชั้น
เอ้ยไปไปที่บ้านก่อนดีกว่าไปที่บ้านล่างก่อนดีกว่าไปเกอร์
ใช่สองชั้นเหมือนจะสอง
เราบนหัวให้หน่อยเดี๋ยวออกให้
เราก็
ตัวนะ
เราบนหัวให้หน่อย
อยู่เราก็อยู่เราก็อยู่เราก็อยู่เกอร์ไปทิมเลย
สองตัวนะ
เออเออ
บ้านเนี่ยมาขวามาขวาเนี่ย
รับกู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  อยากมีบทบ้างไปเลย
ไว้ด้วย
ไปแล้วไปด้วยไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่หน้าเนินนะสัตว์
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยสวย
สวยสวยสวยหน้าผมหน้าผม
อีกตัวอยู่ข้างหลังอีกตัวอยู่ข้างหลัง
เห็นแม่งซ้ำกูสัตว์
เน่แน่นอน ไปไหนวะใต้เนิน
หน้าพี่
นอกแล้วนอก
ใช่ ใกล้พอปะล่ะพี่
โอ้โหกูรอด รอดได้อย่างไร
อืมลงรถเลย
<laughs>
เอ้าเหี้ย กูวัดสไนกับมันดิ
เอาดีเอาดีจะได้เอาดีใครสไนอ่ะ
ไม่มี กูจะปืนกลวัดสไนมัน
เฮ้ยมีคนวิ่งมาทางซ้าย
ไป
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้
ไปทีมทีมพี่ทีมได้ไหม
เฮ้ยมันน็อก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 ปะมันน็อกปะ
พี่ทีมพี่ทีมสวยเอามาเอา
ใช่ที่เดียวกันปะวะ
นอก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 ชิดซ้าย
มามา ตามมาตาม
เอาเอา
ได้ชิด
มาตาม
บ้านเอาบ้าน
ซ้ายได้
มาตามมาตามมาเอาสูตร
เอาบ้าน
ไปเลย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 
ตามมาเคไม้
Awesome.
เคไม้หน้า
อยู่ตรงต้นไม้ที่น็อก
เอาบ้านนะพี่เก่ง
ไหนวะ ตรงไหนวะเนี่ย
หน้าผมหน้าผมหน้าผม เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อนตัวนั้นมันน็อกแล้วไม่ใช่เหรอ
โหโดนลัดไปแล้ว เออ
ช่างแม่ง
อยู่บ้านเหลืองเลย
หลังบ้านหลังบ้าน ในบ้าน
อุ้ยในบ้าน
เดี๋ยวพี่
เรียบร้อย
ในบ้าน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 กำเนิด
ดึง
กลาง
นะมันกำ
ดึง
นี่อยู่
เนิดอยู่นะ
ระเบิดให้ดึงระเบิดให้
ไม่มีระไม่มีระเบิดเล่นไปเลย
ถอยมาก่อน
ดึงได้ดึงได้
ใจเย็น
สวยครับสวยครับ
เด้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 
เออบนเขายิงบนเขายิงระวังบนล่างว่าเดี๋ยวสโมกให้เดี๋ยวสโมกให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบนเขายิงหน้า
โอ้เอาตรงนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไปเล่นขวาให้นะ
บนเขากลางหมดเลยนะเว้ยสามตัว
อย่าไปกลัว
อืมน่ากลัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมไปเล่นขวาให้นะ
จัดไป เอ้า
รถกูอยู่ไหนวะ
ไทเกอร์ตายเหรอวะ ตายตอนไหนวะเออ
เพิ่งรู้เหรอ
เอารถขับรถยัด
เอามาที่มึงไง
อ๋อไอตอนที่เมื่อกี้เหรอบ้านเหรอ
มันยิงล่วงไง
อ๋อ
มันยิงผมร่วงเลย
เอ้าไอ้เหี้ยกู
โอ้เข้าหัวเข้าหัว
ไม่ทำไมมันไม่แตกเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขวามาขวามาเอาขวาดิขวาดิขวาดิ
คว้าหน่อยคว้าหน่อย
ขวาดิขวาดิ ขวาไอ้ตรงที่เราจอดอะพี่ตรงที่เรา
ตรงไหนตรงไหน
airdrop อะ
จอดยิง airdrop อะ
โอเคโอเคโอเคพี่พี่เล่นบ้านนะอย่างนั้นอะ
อ่าได้ได้ได้
เจอแล้วนอนอยู่ข้างเมื่อกี้
มักกี้เขียวอะ
ใกล้
นอนอยู่หลังมักกี้เขียวเลย
โดนอีกยัดหนึ่ง กูเซ็ตจ่อมันเองตัวเนี้ย ไม่สนโลก
รถไปกลางตาย เยอะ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 
โอ้ยสองตัวสองตัวครับสองตัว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 ครับสองตัวสองตัวครับตายสโมกอีกตัวหนึ่งสโมกอีกตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเออเออเออเล่นไม่ได้เดี๋ยวข้างบนยิง กูรอดได้ไง
น็อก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 
ๆเฮ้ย
เดี๋ยวกูซิดหยอดตัวเนี้ย
ลุ
ส่วนเรื่องดิ
โอ้ยไม่น็อกไม่น็อก คุณอีกรอบได้นะเว้ยพี่
ได้ได้โอ้โหยางแตกก็ดีหมดแล้วแตกหมดแล้ว
ขวาเนี่ย ผมไปด้วยเด้อ
ยางแตกหมดแล้วกาย
ไป ไปไปพี่ไปไปไป มันต้องชิดเข่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอารถกลับมารับกายพี่เห็นรถเหลืออยู่เดี๋ยวกลับมารับแป๊บนึง
หมดแล้วป่ะ
ถึงงั้นยังยังไม่ได้คิวเลย
น่ายังไม่หมดเนี่ย รถไถนะ
โอ้ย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  ไอ้เหี้ยไม่มีรถเล่น
เอ๊ะมันน็อกเยอะนะได้แล้วป่ะ เก่งอยู่น็อกอ่ะ มีอีก
ไอ้เหี้ยจบ
โอ้
ตัวหนึ่งนะ
ตายหมดไม่มีรถ เราตายกันหมด
จะขึ้นไปยังไงวะ
โชคดี กูจะเดินวัดยังไงเนี่ย
ขวามี
โอ้
No kill me กล้วย แฮ่ ทำไมมันต้องไล่ด้วยวะ แม่ง
ว่ามันจะอยู่ไหนวะเกิดอยู่นี่ปะ
สโมกนะ
พี่มันอยู่ไหนบ้างอะน้อง
อยู่เขาใหญ่ ตัวหนึ่ง มา
อยู่ในสโมกเห็นปะสโมกกลางสโมกเลย
พี่ แล้วตรงให้ผมตายตัวหนึ่ง
โดดหยองๆอยู่
จุดไหน
นั่นนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายสโมองตัวหนึ่งปะหรือรถปะ รถ
ยิงมัน ยิงมันบอกให้ยิงมัน
โอ้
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 <laughs>
แม่ง timing กูโคตรเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยอู้
พี่มันยิงได้ว่ะข้างบนนะ
กูจะแม่ง
บอกให้ยิง
ฮะ
กูคิดว่าแม่งจะยืน
มัน
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูถ้ากูยิงมันมันตายไปนานแล้วไอ้เหี้ย
บนหัวพี่เหมือนไม่มีอ่ะมันอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะนึกออกปะ
เห็นแล้ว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 
ไอ้นี่แหละยิงผมไอ้
อาจจะสี่
รอแป๊บ
นี่แหละ
อาจจะสี่หนึ่งหนึ่งพี่
โอ้โห
ใช่สี่หนึ่งหนึ่ง อู้เซ็งวะไอ้เหี้ยแม่งกูยิงแม่งก็ตายแล้วกูจะไฟทำไมวะ
<laughs> ไปไหนแล้ววะ
ไม่เล่น
เสียจัด
กินไก่โชว์ไหม
ตัวเกินนั่นน่ะ
โอ้ ยเฮ้ยมันเอาจริงจังวะ เฮ้ย
เฮ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่สี่หนึ่งหนึ่งแล้วไปเลย
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเฮ้ยน็อกสองวะตัวนี้ก็ยิงผมอะ
นี่มันป่าสองป่าสอง
อย่าโดดต่อยตรงที่ทางขึ้นนะ แม่งไหล
เฮ้ย
เฮ้ยยี่ห้าไอ้หนึ่งไอ้เหี้ยแม่งเก็บสี่ปะเนี่ยเอ้ยน็
เฮ้ย เอาละ
น็อกสองน็อกสอง
อกสอง
อาจจะเหลืออาจจะเหลือหนึ่งหนึ่งพี่ตอนเนี้ย เฮ้ยมันตายแล้วเหลือหนึ่งหนึ่ง
เห็นแล้วนะ
เห็นแล้วน็อกอยู่
ขวาน็อกอยู่น็อกอยู่ยิงมันซ้ำมันซ้ำ
เก็บคิวก่อนเก็บคิวก่อนพี่เก็บคิวก่อน ใต้ตีนตัว
ขวาใกล้เออ
เออมาดีมาดี
ตรงไหนวะ
หนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่ง
เหมือนมันดึงกันอยู่ปะ
ยังไม่ได้ชุบพี่ยังไม่ได้ชุบ
ทางขวา
ถ้าตอนเนี้ยเออคือหนึ่งหนึ่ง
ใต้เนินเหรอ
อ่าแถวนั้นแหละ แต่
เออขวาหน่อยอะแหลมๆอะ
ใต้หินแดงอ่ะ
หินไกลนะไม่ใช่หินไกล
มันต้องเดินอ่ะ
เออตรงนั้นอะ
มันก็
โอ้ยรอ
มันอาจ
เดินขวา
ดีกว่า
จะชุบนะ
มาให้พี่ยิงอยู่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรสองหนึ่งชิว
อืมมันอาจจะชุบนะ
สับต้องสับสี่เป็นโซปะ
อุ้ยโดนเนียดโดนเนียด
เด็กตายละ เฮ้ยมันเดินใส่เลยเหรอ
เดินมาเหรอใช่มันจะเดินใส่เลยนะ
นอนอยู่พี่ยิงได้
ยังยัง
เวอร์ตัวเนี้ยเวอร์จัดนะไม่ปั๊มยาเลยนะ
อ่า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  ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
วัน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 นอกวงนอกวง
ขอแม่นแม่น
ปาดักหน้าไว้ให้ตอนมันเดิน เดิน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าติด เฮ้ย อย่าติด
เอาเนี่ยพี่เอาเนี่ย เอาเนี่ยฆ่าดีกว่าแบบว่าปันปันอ่ะ
เดี๋ยวต้อง
ไม่มีไม่มี
เห็นถืออยู่
ไม่มีเน่ เฮ้ยเหี้ยกูร่วง
เฮ้ย
เย้
จะเอาสไนฆ่าดิไม่ได้ว่ะแม่งเลยจะร่วง
อืม
โคตรมันเกมนี้ เจอบอกกูตายอีกแล้ว